สีประจำวันคนเกิดวันศุกร์สีน้ำเงินสีครามสีฟ้าหรือโทนสีน้ำเงินตำนานชาติเวรดาวประจำวันเกิดในตำราโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าพระอิศวรผู้เป็นเจ้าได้สร้างพระศุกร์ขึ้นจากคาวี 21 ตัวโดยไร่พระเวทให้โค 21 ตัวนั้นป่นละเอียดแล้วห่อด้วยผ้าสีน้ำเงินหรือสีครามประพรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระศุกร์เทวาขึ้นมีกายเป็นสีประภัสสรทรงนิราภรณ์เลื่อมประภัสสรโอภาสและมีวิมานเป็นสีทองทรงโคสุภราชวัว เป็นพาหนะสถิตในอุดรทิศสีของวันศุกร์หรือสีภูมิบริวารวันศุกร์คือสีน้ำเงินสีครามสีฟ้าหรือโทนสีน้ำเงิน